Hello student, welcome to Learn English with ครูพิมพ์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาอังกฤษกับครูวันเพ็ญอีกแล้วนะคะ หรือครูพิมพ์นั่นเองเนาะ Today topic is 12 months in a year หรือก็คือหัวข้อวันนี้ที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือเรื่องของเดือน 12 เดือนนั่นเอง Okay, the next objective is the student will be able to sing the month song and the student will be able to write the vocabulary about 12 months in the year. จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ครูก็จะเน้นอยู่ 2 อย่างนะคะ 1 ก็คือให้นักเรียนสามารถที่จะร้องเพลงเดือนทั้ง 12 เดือนได้ แล้วก็นักเรียนสามารถเขียนคำศัพท์ของเดือนเนี่ยทั้ง 12 เดือนได้ โอเคเนาะเน้นอยู่ 2 เรื่องร้องเพลงกับเขียนคำศัพท์นะคะก่อนอื่นนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนมาทบทวนอีกรอบนะว่าอ่านออกเสียงว่าอย่างไรเนาะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกัน
Students' Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 3. Listen, point and repeat.
January,
January,
February,
February,
March,
March,
April,
April,
May,
May,
June,
June,
July,
July,
August,
August,
September,
September,
October,
October,
November,
November,
December.
December. โอเคเนาะเดี๋ยววันนี้ครูมีเทคนิคในการจำทั้ง 12 เดือนเป็นเพลงเนาะแต่ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงภาษาไทยก่อน เพลงภาษาไทยเพื่อที่เราจะเอาทำนองของเพลงภาษาไทยเนี่ยไปร้องเป็นเดือนของภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังไม่ยาก ชื่อเพลงว่าจะไปทะเลกินปูทะเลนักเรียนสามารถ search ใน YouTube ได้นะคะ จะมีเนาะที่เป็นเขาจะให้แมวมาร้องเพลงนี้มีอยู่ให้นักเรียนสามารถไปฟังตรงนั้นได้ แต่ว่าตอนนี้ให้ฟังเสียงครูก่อนเนาะเฮจะไปทะเลกินปูทะเล จะไปทะเลกินปูทะเล ปูขาเกเฮ ปูขาเกเฮ จะไปทะเลกินปูทะเลทำนองก็จะมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เฮ จะไปทะเลกินปูทะเล จะไปทะเลกินปูทะเล ปูขาเกเฮ ปูขาเกเฮ จะไปทะเลกินปูทะเล เนื้อเพลงก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นทำนองเนาะ ทำนองเราจำทำนองของเพลงไทยเพื่อที่จะไปร้องในภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อกี้เราร้องเวอร์ชั่นภาษาไทยใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะเอาทำนองของเพลงเมื่อกี้เนี่ยมาร้องเป็นภาษาอังกฤษในเรื่องของเดือนซิว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ จะสังเกตว่าครูจะมี สีแดง mark สำหรับคำศัพท์ที่ร้องซ้ำนะคะ จะมีซ้ำอยู่ข้างบนเนาะ มีซ้ำอยู่ทั้งเดือนมกรากับกุมภา ข้างล่างก็ซ้ำอีกเหมือนกันซ้ำทั้งสามเดือนเนาะ แล้วก็บรรทัดออกมาก็ซ้ำ อันไหนที่ครู mark สีแดงไว้แปลว่าเราร้องซ้ำเนาะ ดังนั้นเราจะไม่นับนะคะ แล้วนักเรียนก็จะสามารถเช็คได้เลยว่าในนี้จะมีทั้งหมด 12 เดือนนะคะ January February เนาะ บรรทัดแรก บรรทัดที่ 2 คือ March April May June July August September October November December จะครบ 12 เดือนนะคะ ส่วนข้างล่างก็คือ 12 months in a year หรือก็แปลก็คือ 12 เดือนใน 1 ปี ถ้าแปลตรงๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาร้องกันนะคะ วิธีการร้องก็คือขึ้นต้นด้วย เฮเหมือนกันกับเมื่อกี้เลย เฮ January February January February March April May March April May June July August Hey September October September October November December 12 months in the year เห็นไหมทำนองก็จะเหมือนเพลงไทยเมื่อกี้เลย แต่ว่าเราจะมาร้องเพื่อเราจะได้จำทั้ง 12 เดือนได้เนาะ ว่าแต่ละเดือนคือเดือนอะไร แล้วอ่านออกเสียงยังไง โดยเราใช้เพลงนี้สามารถจำได้ เพราะมันจะเรียงตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงธันวาเลยเนาะ เดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะ Hey January February January February March April May March April May June July August September October September October November, December, 12 months in the year. ไม่ยากเลยเนาะ ง่ายๆ นักเรียนไปฝึกร้องได้ แล้วถ้าเราร้องได้นะเราก็จะจำทั้ง 12 เดือนนี้ได้เหมือนกัน เป็นเทคนิคการจำเนาะ ครูก็จำได้จากเพลงนี้เหมือนกัน ครูเคยร้องตอนสมัยครูน่าจะอยู่ประมาณป.4 ป.5 นี่แหละ ได้ร้องเพลงนี้ก็เลยจำได้ โอเค ต่อไปคือการบ้าน homework การบ้านสำหรับวันนี้นะคะครูมีอยู่ 2 งานเหมือนกัน ก็อันแรกให้นักเรียนอัดคลิปร้องเพลงทั้ง 12 เดือน ร้องเพลงทั้ง 12 เดือนเหมือนที่เมื่อกี้ครูได้ร้องไปของภาษาอังกฤษใช่ไหม January February อันนั้นนะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปร้องเพลง การบ้านอีกอันหนึ่ง ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 22 แบบฝึกหัดก็คือครูแจกให้นักเรียนไปหมดแล้วเนาะ ให้นักเรียนเปิดหน้า 22 แล้วก็ทำโดยให้นักเรียนเรียงคำศัพท์ก่อน ขั้นตอนแรกคือให้เรียงคำศัพท์ก่อนว่าแต่ละคำศัพท์มันเขียนอย่างไร ตัวไหนขึ้นก่อน เรียงคำศัพท์เสร็จเรียบร้อย ต่อไปให้มาเขียนตัวเลขที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมข้างนั้นเนาะ ให้มาเขียนว่าเดือนไหนคือเดือนที่ 1 เดือนไหนคือเดือนที่ 2 แล้วก็ให้ใส่หมายเลขข้างๆ ก็คือใบงานนี้นักเรียนจะต้องเรียงคำศัพท์กับเขียนตัวเลขสองอย่างนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ความรู้ที่นักเรียนได้วันนี้ก็อย่างที่บอกก็คือในเรื่องของเดือนนะคะ เดือนทั้ง 12 เดือนที่นักเรียนสามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันก็คือใช้ในเรื่องของการถามตอบว่าช่วงนี้เดือนอะไร อากาศเป็นอะไรในเดือนนี้ เพื่อที่นักเรียนสามารถจะได้จำได้ทั้ง 12 เดือนเนาะ ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานเหมือนกันนะที่ต้องจำให้ได้ ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ Take care of yourself. โอเค Goodbye.